เอ๊ะวันนี้จะพาไปไหนคะ ดูดูดีจะพาไปด้านไหนนะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูลี่มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ชุมพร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  นะคะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะแล้วก็ จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยพร้อมกับหลายๆคนอาจจะมา เคยมาไหมครูลี่เคยทำคลิปที่นี่ไหมน่าจะไม่เคยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะตามเขาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะไปป่ะ ขึ้นไปอย่าเพิ่งบ๊ายบายสิต้องตามฉันขึ้นไปก่อน <laughs> โอเคค่ะ นานมากเลยนะคะที่เราไม่ได้ มานอกพื้นที่เลยนะคะ วันนี้ครูลี่พาเด็กๆนะคะนั่นท่านคุณครูครูบุ๊กกับครูปานนะคะก็ มาที่พิพิธภัณฑ์ชุมพรนะคะที่นี่เราจะได้เห็น ไม่เห็น <laughs> แป๊บหนึ่ง อ่าเราจะได้เห็นนะคะ วัฒนธรรมนะคะที่ ได้ สืบต่อกันมา <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังมีนะที่ชุมพรจะมีร้านอาหารชื่อว่าครัวหนังลุงอยู่นะคะตรงนี้เป็นหนังตะลุงนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นวิถีชีวิตเมื่อก่อนนะคะซึ่งที่ชุมพรก็เหมือนกับทั่วๆไปนะคะด้านนู้นก็มีนะคะเป็นบ้านมุงจากแล้วก็พัฒนาขึ้นหน่อยเป็นบ้านไม้แล้วก็มีใต้ถุนนะคะเด็กๆเล่นเกมแล้วก็ กิจกรรมไม่ใช่เกมดิเล่น หมากหลุมพวกเธอเคยเล่นหรือเปล่า ฉันเคยเด หมากหลุมเดฉันเคยเดเออแล้วก็มีคุณไก่นะคะแล้วก็มีร้านค้าที่เป็นแบบโชห่วยเป็นแบบโบราณเนาะซึ่งฉันเคยพาเธอไปที่สวีเทยนจำได้ไหม คล้ายๆกันแต่ที่นี่ก็คือจะมีอากงนะคะขายน้ำแบบนี้ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมีอยู่แต่ร้านแบบนี้แล้วก็โบชัวแบบนี้อาจจะไม่เห็นละนะคะและนี่ก็จะเป็นผังเมืองเมื่อก่อนเธอชุมพรเด้ อ่าที่ปากน้ำนะคะพิกัดที่ปากน้ำ สวยเนาะ แล้วทีนี้นะคะตรงนี้ พลาดไม่ได้เลยคือ เรื่องของพายุไต้ฝุ่นเกนะคะถ้าเป็นชาวชุมพรหรือจะมาอยู่ที่นี่เนี่ย จะเป็นเรื่องราวที่ น่าเศร้ามากคือเพราะว่าณจุดนั้นตอนนั้นนะคะเรายังไม่รู้จักภัยธรรมชาติสึนามิสึนามิอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้มีนะคะก็พรากเอาชีวิตรวมถึงหลายๆอย่างของคนชุมพรไปนะคะด้านนี้ นะคะก็จะเป็นบ้านตรงนี้ก็คือถ้าพายุมาก็จะอารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ข้าวของกระจุยนะคะกระจุยไปเลยนะคะด้านในโน้นนะคะ ไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดู เธอห้องลับอันเมื่อกี้ ฉันเห็น เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ ฉันจะพาเธอเข้าไปดู ที่ห้องลับนั้นเอ๊ะ นี่จ้ะอันที่เราไม่ได้เข้าเมื่อกี้นะคะ ถ้าเข้ามากับหลายๆคนนะก็คงจะโอเคอะแต่ว่าพอเข้ามาคนเดียวก็จะร้อนหน่อยเพราะว่า เป็นชุดนะคะยุวชน ทหารนะคะที่ชุมพรจะมีเหตุเกิด หลายสิ่ง ก็ไปดูได้ที่ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็ จะเป็นจุดที่จะแสดงถึง เรื่องราวของยุวชนทหารนะคะ อ่ะอุ๊ยตรงนี้พอแสงไฟดีฉันก็สวยดิ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเรามาที่นี่เราควรจะได้ภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆสมัยนี้นะคะ ควรที่จะสืบค้นแล้วก็ดูเรื่องของประวัติศาสตร์ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ มันจะกลายเป็น dustbin of history dustbin of history ก็คือไม่ใช่ถังขยะประวัติศาสตร์ แต่ว่าเหล่าผู้คนนะคะ อย่างเช่นผู้ที่เสียสละนะคะ ก็จะถูกลืมไป ทำไมฉันขนลุก นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ uh, let's read and learn about history because history bring the present. โอเค ไป เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือนะคะ มีใครติดตามข่าวเรื่องของ การทำ ท่าเรือบ้าง เออ นี่ก็นี่ก็เป็นเขา ก็เหมือนจริงเลยนะ <laughs> ทำเก่งอ่ะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องลายคราม แล้วก็เด็กๆชั้นอยู่ด้านโน้น <laughs> แล้ว อ่าหวังว่าหลายๆคนจะมาเที่ยวชุมพรนะคะ ค่าเข้าชมที่นี่ก็ปกติค่ะ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็กๆเข้าฟรีนะคะ ก็จะเป็นโซนข้อมูลถ้าคุณมาทุกครั้งจะมีเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ครูไม่ได้ไปหาเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวครูไปดูแล้วไปอัดคลิปเขามาให้นะ
รางคู่เป็นการพัฒนานะคะ เพราะว่าในอดีตจังหวัดชุมพรนั้นลูกนะมีหนึ่งในผู้ องค์พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งนะคะรัชกาลที่ ห้านะคะมีภาพเก่าเล่าเรื่องว่าเราพระองค์เคยมาสำรวจเส้นทางมีการเสด็จประพาสโดยทางเรืออ๋อมีหนึ่ง
ให้ เด็กๆสนุกไหม
สนุกครับ
Enjoy ไหม
จอยครับ
วันนี้มาเที่ยวใกล้นะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเที่ยวไกลๆ โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวมาบอกครูด้วยว่าได้อะไร โอเคไหม
ครับ
บ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายอ่า ใช่ไปเดินดูก่อนอะโอเคนะคะ ด้านเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวครูลี่ปรับกล้องให้ดู จุดทางออกละ เพราะว่านะคะจะเป็นเหล่ามนุษย์ถ้ำนะคะ เอ่อ มนุษย์ถ้ำใช่ไหมลูก น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวใช่ ไม่น่ากลัว <laughs> เจอมนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำน่ารักไหมเด็กๆ น่ารักไหม เด็กเขินนะเด็กเขิน นี่ คนนี้ยังไม่เขินเลย อันนี้ฉันให้เดาว่าเขาทำอะไร มีไฟที่เหมือนจริงเลยแต่เป็นนำ แต่ว่าเป็น แอล อี ดี นะคะ ถ้าดูใกล้ๆ แล้วก็ ฉันให้คุณเดา ตึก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 ว่าคุณลุงทำอะไร เฉลย ทำขวานจ้ะ หล่อ เริ่มหล่อโลหะแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบไม่มีอ่ะ ทำไม่เป็นไง ยังหล่อไม่ได้ก็เฉาะเฉาะเอากับไม้บ้างอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้พบกันเท่านี้ แล้วก็จะพบกันอีกทีคราวหน้าอาจจะได้ไปไกลๆหน่อยใช่ไหมสาวๆ สวัสดีค่ะ <laughs> เด็กๆ เริ่มจดแล้วเหรอ โอ้นี่เขาน่ารักมากนะ เขาจะมี mission ให้เขาเขียนนะคะ สวัสดีค่ะ ครูลี่มีช่องนะ มีช่องครูลี่สอนอีเดี้ยม เดี๋ยวไปดูพวกหนูได้ พวกหนูจะโผล่ในช่องครู เออ <laughs> โอเคค่ะ กลับกันได้